สวัสดีค่ะ สวัสดีน้านักตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้เล็กจะพามาตะลุยหมายข้างทางกัน เล็กจะพาเจ้าแมว5ตัวของบลูสกายนะคะ แมวนักล่าของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีชื่ออะไรบ้างนะคะ ตัวที่1นะคะ ตัวนี้เป็นเจ้าเดซี่นะคะ หญิงสาวหนึ่งเดียวของเรา ตัวนี้คือ สวยสังหารนะคะ ฉายาของเขา นี่ ส่วนตัวที่2นี่
ไอ้จอร์ด
เจ้าจอร์ดนะคะ หรือว่าไอ้จอร์ดเจ็ดแม่ <laughs> ตัวนี้นะคะ ก็คือเท่พร้อมลุยพร้อมล่านะคะ ตัวนี้เจ้าจอร์ดนี่สุดกวนเลย ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้าฮักนะคะ ยักษ์เขียวจอมพลังของเรานะคะ อย่าให้เขาโมโหนะคะ ตัวนี้ ลุยสุดๆ ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าทอมนะคะ สีเทานะคะ มาจาก ทอมแอนเจอรี่นะคะ ตัวนี้ นี่สีเทาเหมือนเจ้าทอมเลยนะคะ ก็คือตั้งเลยว่าชื่อเจ้าทอมนะคะ เจ้าแมวขี้เล่นของเรานะคะ เจ้าทอม ตัวนี้ขี้เล่นหลอกเหยื่อให้ตายใจแล้วก็ซวบมันเลยจ้ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เจ้าช็อกโก้ค่ะ ตัวนี้เจ้าช็อกโก้ก็คือเขาจะมีความเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าช็อกโก้นะคะ ตัวนี้มาดเข้ม มาดนักล่านะคะ คมเข้มมาดนักล่านะคะ ตัวนี้เจ้าช็อกโก้ของเรา เดี๋ยววันนี้ เราจะใช้เป็นนี่เลย สาวสวยของเรานะคะ เจ้าเดซี่นะคะ นี่ สวยสังหารนะคะ พาเจ้าเดซี่ไปล่าปลากันว่า ในราคา 80 บาท เจ้าเดซี่จะพาเราไปได้ปลากันกี่ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
I gotta hit the beat, beat.
นั่งลงโบ๊ะลง โบ๊ะเลยนะ
I gotta hit.
ปกติมันเป็นแบบนั้นนะ
You drop this.
มาแล้วมาแล้ว มาเยี่ยวมาเยี่ยว จะไปรอดอะไรล่ะ เจอเจ้าเดซี่เข้าไป ทะลุ เต็มปากเต็มคำไซส์นี้งานของเขาเลย เดซี่สวยสังหาร ถ่ายรูป เหลือตัวเท่านี้แล้วเหรอวะ กัดใบหลิว นี่ เจ้าเดซี่ ตัวนี้ไซส์ดีหน่อยนะ ลงคอไปเลย เดซี่สวยสังหาร สีหวานๆนะคะราคา80 บาท แน่นๆ เจ้าเดซี่นะ สีปลาตรงนี้ ออกจะแบบ ขาวๆหน่อยนะ นี่ เจ้าเดซี่สวยสังหาร บูสกายร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา เจ้าเดซี่ดู หาป้าเก่งจริงๆสวยสังหารของเรา เดซี่ร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มาบูสกาย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวมั่งนะคะ เจ้าเดซี่ กดไป4แล้วนะ ให้ตัวอื่นเขาเฉิดฉายบ้าง ดิ้นกันใหญ่อยู่ในเนี้ยอยากจะออกมาหาปลา <laughs> นี่ เอาไอ้ ใครดีนะ ไอ้จอร์ดดีกว่าไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ด เอาไอ้จอร์ดมาหาปลามั่งดิ้นดิ้นดิ้นอยากกินปลาอยากกินปลานี่ เดี๋ยวให้เขาเฉิดฉายหน่อย ให้เดซี่พักก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไอ้จอร์ดไปหาปลากัน นี่แดดเพียบเลย มาแล้ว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  ลงคอไปเลยไอ้จอร์ด <laughs> ไอ้จอร์ดบอกหิวปลาจังเลยขอให้เดซี่พักแป๊บ นี่ ย้ายถึงมือไอ้จอร์ด นี่ ลงคอไปเลยจ้ะ บูสกายร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา มาแล้ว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  นี่ของจริง ใบหลิวเรียกปลา โคตรดีเลยนะตีย้ำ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  ตีย้ำๆนะคะไอ้จอร์ด ใบหลิวเรียกปลาโคตรดีนะคะบูสกาย ตีย้ำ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 ไปนะคะหมายอย่างเงี้ยมันเป็นขี้แดดแล้วก็มี พงหญ้าข้างๆปลามันก็อยู่ข้างๆนะเราตีเข้าไปในหญ้าไม่ได้เราก็ตีใช้ใบหลิวเรียกปลาออกมากัดข้างนอกนะคะ สายสวยๆเลย ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดทำงานต่อเนื่อง สุดยอดเลยนะคะ บูสกายร้องเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา80 บาทโคตรเด็ด มาแล้ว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  โอ้ ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดใจเย็น <laughs> จอร์ดใจเย็นจอร์ดจอร์ดนายจะกินปลาอะไรขนาดนี้ไม่ได้นะจอร์ด จอร์ดเอ้ย อย่างนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยสิเนี่ย80 บาท ไอ้จอร์ดใจเย็น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละตัวใหญ่นี่แหละ ตัวใหญ่นี่แหละที่ไล่เราอะ ดึงลงไปเลย จอร์จใจเย็น <laughs> ไอ้จอร์จบอกไม่รอแล้วนะ จอร์จ เขารีบนะเขาหิว เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะหาปลา ไอ้จอร์จใจเย็น เท่พร้อมลุยพร้อมล่านะคะไอ้จอร์จ บูสกายร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา โอเคค่ะวันนี้เราก็มาดูปลารวมของเจ้าจอร์จและเจ้าเดซี่นะคะตอนแรกกะว่าจะใช้เจ้าเดซี่อย่างเดียวแต่ว่าเจ้าจอร์จขอร้องอยากออกมาหาปลาด้วยนะคะก็เลยเอาเจ้าจอร์จออกมาช่วยตีนะคะก็คือนี่เรามาดูผลงานนะคะ ของสองผู้ล่าเจ้าเดซี่และเจ้าจอร์จนี่ วันนี้ ทั้งสองตัวได้ทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นว้าวุ่น <laughs> สุดๆเลยนะคะก็ยังไงก็ราคา 80 บาทนะคะสำหรับบูสกายใบหลิวรูปมือแมวนะคะเรียกปลาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับในราคา 80 บาท นี่ ใบหลิวรูปมือแมวนะ พกไว้ก็หมานแล้วนะจริงๆอ่ะ <laughs> ใช้แล้วหมานใช้แล้วปังใช้แล้วเฮงนะคะร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มาบูสกายยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย